เดี๋ยวนี้พี่หลุยเขาจะมานะ หัวหน้าค่ายเพลงเราอ่ะหลุยเรคคอร์ดอ่ะเขาจะทำเพลงใหม่ให้ยัง
ยังเลยพี่
เตรียมเพลงยัง
ยังเลย
อะไรพบรักที่รังแคอะไรอ่ะ
รักอะไรไม่ใช่ไม่ใช่เพลงแจ๊สอ่ะของบอลก็อีกแนวหนึ่งไง
ใช่ใช่
ยังไงมาวันนี้ต้องเคลียร์แล้วล่ะช่วงนี้ไม่ค่อยปล่อยเพลงให้พี่เลยแล้วกูเซ็นสัญญาไปสองร้อยกว่าปีเนี่ย
อยู่อยู่ถึงอ่ะเนี่ย
เอามามามาเออเอา
เฮ้ย
ไอ้เข้ามาเข้ามามาไอ้เฮ้ย
เฮียเฮียครับ
เฮียสวัสดี
เออหวัดดีหวัดดีหวัดดี
เอ้ยหลุย
แจ๊ดนี่แนะนำก่อนเลยนะนี่
เฮียเฮีย
อะไร
พาใครมา
เอาไอ้นี่เอ็งไม่รู้จักพวกมันเหรอวะไอ้นี่ไอ้พวกเด็กไทยไงโต้งเด็กไทย
อ๋อ อ๋อไทยเท
ไทยบ้านนี่แหละ ไอ้เจ๊หลังมันฝากมา เด็กไอ้ไอ้นี่เด็กชอบติดโชว์
เหรอเหรอเหรอ
เออพอเห็นมันน่ะน่าสนใจ
หน้า หน้าให้มันไม่ได้ตัวเดิมไม่น่าไปเป็นตัวนู้นเลยอ่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
อ่าไอ้นี่ชื่อโต้ง
แล้วนู่นน่ะ
อ่าไอ้นี่ชื่อไอ้เตี้ยเอาเป็นเพื่อนกัน
อ๋อเด็กแรป
โต้งกับเตี้ยเป็นเด็กแรป
แล้วนะกูเนี่ยมีอะไรแต่พอเป็นเช้านะกูบอกว่าไม่เท่าไรลองมองเลยสร้อยทองไม่กองเลย
ไอเนี่ย นิสัยมันชอบโชว์
ธรรมดาของเรานี่แค่ลามธรรมดาแต่เพื่อนเรา
โอ้
ของเองลามของเพื่อนอะไร
สุโขทัย
อ๋อเล่นแนวมหาลัยโถกูก็เดาเป็นรามบางนาไอเวท
ของเราเมื่อกี้นี้แค่ลามธรรมดา
เออ
มึงรู้อยู่แล้วนะกูเป็นอะไร
ไม่ไม่กูอยากฟังตอนไหนเนี่ยกูถามมึงเนี่ย
นี่มึงแพร่มอะไรของมึงเนี่ย
ผมไม่ได้แพ้พี่แต่ว่า
ดูแล้ว ดูแล้วเพื่อนคนนั้นน่าจะลามมึงน่าจะเลียนะดูทรงเนี่ย
ไปไปโน้นไอ้น้องไปยืนด้วยก่อน
อย่าอย่าอย่ายืนก่อนยืนก่อน
เพื่อนผมพี่เจ๋งกว่าลองฟังเขาหน่อยนึง
ดูคนนี้ คนนี้เรียบร้อยกว่านะ
สดๆดีกว่าต้องสดๆโชว์หน่อยเว้ย
อ่า
แรปเหรอครับหน่อยแรปลามเลย
คุณขึ้นก่อนดิ
ให้ผมขึ้นก่อน
เออตั้งมาก่อนดิ
ผมว่าขึ้นได้แต่เพื่อนผมมันจะร้องตามผมได้หรือเปล่า
เฮ้ยแนวเดียวกันมันจะ
ผมไม่กลัวนะคนอย่างผมโธ่
ไม่ไม่
มาเมื่อตะกี้นี้บทไอ้เหี้ยดีไม่ใช่กูด้วย คนอย่างผมไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
แต่เองมีความสามารถไง
ชอบขึ้นเปล่า
ชอบ
ชอบขึ้นนะ โอเค รู้แล้วนะว่าต้องชอบขึ้นนะ
ชอบขึ้นเพลง
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
มึงรู้อยู่แล้วนะกูน่ะมีอะไร
โอเคโอเคเดี๋ยวให้ให้น้องมาโชว์ให้ดูอ่ะ
โอ้พี่ผมเองก็ทราบดีว่าผมมาไง
โอ้โหพี่
เออ
ผมเองก็ยืนคุยกับเพื่อนอยู่ดีๆแต่เพื่อนสองคนก็มาก็ถามอะไรผมก็ไม่เข้าใจว่าอยู่ดีๆผมก็มาในวันนี้ผมก็มากับโต้ง
เออ
Twopee ผมไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว Come on man ไหวเอาไหวเอาไหวเอาไหว
แป๊บนึงนะ
ไหวเอาเปล่
แป๊บนึงนะทำไมไม่มาคนเดียว
มา
เพื่อนน่ะที่มาวันหลังได้ไหม
เฮ้ยเขาต้องคู่กันถ้าเขาไม่มาคู่กันมันไม่ยอมมา
ขอสักยอดสักท่อนหนึ่ง
เอาไหมน้องเอาเอาเอาสักบาร์
อ่ะ
บาร์หนึ่งเหรอ
บาร์เดียวพอบาร์เดียวเลย
มาดิ
บาร์ฮิปฮอปหรือบาร์รัสเซียพี่
มา มา มา
เฮ้ยโต้งรู้ได้ไงวะ
บาร์รัสเซียนะท่านเป็นเพื่อนเขาอะ เฮีย
ฮะ
ตอนไปเจอมันอย่างนี้ป่ะเนี่ย
โอ้ยตอนไปเจอยิ่งกว่านี้เออ
เหรอ เฮีย
ตกกูเต้าตะคัดดักมันไว้อะ
พี่ที่เขาแรปอยู่หน้าหัวเส้งเฮงว่าไปสร้อยเสื้ออะไร
เด็กแรปสีคนละท่อน
อ๋อ คนละท่อนกับมันมา
อ่า
ที่เคยกลัวใครอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขึ้นก่อน
โอ้ย ให้มันก่อน น้องใหม่น้องใหม่ใจเย็นใจเย็น
ต้องต้องเราว่านะ
ครับผม
ย้ายค่ายเถอะที่นี่แม่งเถื่อนว่ะ
ไม่เถื่อนหรอกมึงอีกทีนะตบแล้วยึดสร้อยแม่งเลยเดี๋ยวก่อนนะ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเฮียเคลียร์ให้
ให้บอกโต้ขึ้นก่อน
โต๊ะขึ้นก่อนเลยลูกอ่ะโอเคโต๊ะชม
ทุกคนขมองนะขมองขมองโยกได้โยกไปทุกคนโยกได้โยกไปเอามา
ใครมีรังไหมกูจะขังไอ้นี่
มา
อ่ะมา
จัดการ
ทูพีกับยังตักวันนี้มาอยู่ที่หลุยเรคคอร์ดเออ
Come on ต่อเลยต่อเลย
โถ่โต้งมาสักไวเลยกูก็นึกอยู่ดิ โอ้พี่พี่ยกยาวหน่อยดิให้ผมได้นึกก่อน
แล้วมันต้องเตรียมนะ
นี่ดีนี่ดีอ่ะมา
เออเออวันนี้ ทูพี เนี่ยมาแรปเขาบอกให้แรปก่อนวันนี้มากับยังตักมากับหลุยเรคคอร์ดเออวันนี้ยังตักเขามีอะไรอยากที่จะบอกเออ เขาอยากจะบอกเออ
มาเถอะมาเถอะมาเถอะ มาเถอะมาเถอะมาเถอะ มาเถอะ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 เข้ามาถึงเข้าสิพวกกูได้ใจถึงพอมาที่นี่ก็
เอาละเอาละพอพออ่ะกูเอาไอ้นี่กูไม่เอามึงแล้วกัน
นี่ไม่ได้ฮะ
ไม่ไหวมั้งกู
นี่อันนี้นี่นี่คือตัวจี๊ด
เอาตัวจี้เลย
นี่คือ
ไม่เอาเลยเฮียไม่เอา
อ่ะไม่เอาอะไร
เสื้อเฮียไม่เอา
เฮ้ย
ไม่เฮียอย่างเงี้ยผมว่าไม่ได้หรอก
เฮ้ยพวกมึงพูดกับน้องก็ดีๆนะพวกมึงอะไรกันวะพอเอาเด็กใหม่เข้ามามึงก็มาขิงมันมาแกล้งมันอะไรของมึงเนี่ยฮะ
ไม่ได้ไม่ใช่อ่ะเนี่ยดูเดี๋ยวใส่หมวกมองไงก็พัด
คุมพวกเองนะบอกตรงๆนะว่าเฮียนะเพลียมากเลยนะ
เฮีย
เออ
พี่คะ
เออเออเออ
จะเพลียกับเพื่อนหรือเพลียกับงานแบบนี้หนูแนะนำเครื่องดื่มเข้มๆอย่างเบอร์ดี้โรบัสต้าสักกระป๋องเลยค่ะ
แหมเหมือนรู้ใจนะไหมให้พี่ลองชิมความเข้มหน่อยสิ
กินกาแฟแล้วร้องอ้าไม่มีนะ
อือหือเข้มจัดสะใจจริงๆเลยน้อง
มันเข้มจัดสะใจไปเลยใช่ไหมล่ะคะพี่แล้วตอนนี้นะคะทางเบอร์ดี้มีแคมเปญฉลองครบ
ใช่
สามสิบ ปี แจกแหลกทั่วไทยลุ้นโชคสุดว้าวไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ รถมอเตอร์ไซค์ทองคำหนักหนึ่งสลึง และรางวัลอื่นๆ มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทเลยค่ะพี่ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาแจกไปแล้วรอบแรกนะคะ แล้วเห็นคนได้รางวัลกันเพียบเลยค่ะ
โอ้โหเป็นเรื่องแล้วทีนี้แล้วพี่ต้องทำยังไงบ้างน้อง
ง่ายๆเลยค่ะพี่แค่ add ไลน์ แอท เบอร์ดี้เวิลด์ และกรอกรหัสใต้ห่วงสะสมแต้มเพื่อลุ้นหรือแลกของรางวัลต่างๆโดยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Birdie World ซึ่งสามารถร่วมแคมเปญชิงโชคได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และลุ้นแคมเปญแลกแต้มได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยค่ะ
โอ้โห ง่ายๆแบบนี้พี่ช้าไม่ได้แล้วเนาะถ้าอย่างนั้นจัดมาพี่สิบลังด่วนเลยน้อง
จัดไปเลยค่ะพี่และที่สำคัญนะคะพี่กินเสร็จแล้วอย่าทิ้งห่วงนะคะ
โอ้ยไม่ต้องกลัวน้องมีโชคมาถึงตัวเองขนาดนี้ใครจะกล้าทิ้งละน้องเอาอย่างนั้นจัดมาให้พี่สิบลังนะพี่จะได้รีบกินแล้วก็สะสมแต้มของรางวัลทั้งหมดต้องเป็นของพี่
จัดไปเลยค่ะพี่ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ
<laughs> ได้จ้า มาให้พวกเรา
ไอ้น้องน้องสองคนเนี่ย
ทำไม
ทำไมพี่
ตกลงจะมารวมกับค่ายเราจริงเหรอ
เอ้ามันก็ต้องรวม
มันคนละแนวนะเฮีย
เออ
และแรปเราก็มีแล้วไอ้แจ๊คมันก็แรปได้
เมทาลำวงย้อนยุคแล้วมารวมอย่างนี้มันไม่ใช่เฮีย
ใช่
ไอ้แจ๊คแรปได้อะ
แรปได้โอ้โหก็ในตู้เย็นนะเงาะทุเรียนอะไรผมคนแรปหมดแหละ
ไม่ใช่แรปผลไม้เวน
เอางี้ถ้ามึงถือว่ามึงเก่งนะมึงเหนือกว่าคนอื่นนะ
เปิดใจกันหน่อยพี่พี่
ถ้ามึงเอางี้มึงเปิดใจมึงแรปเป็นไก่นี่ไหม
แรปแบบพวกแบบจีนแบบอะไรอย่างเงี้ยเลยภาษาไทยผมไม่ค่อยถนัดผมไปดังที่นู่นเนี่ย
มึงแรปจีนเฮ้ย
เออดี
มันก็ได้นะ
ตอนอยู่จีนชื่อนะที่ใช้รับชื่อจีนที่รับจีนอะชื่ออะไร
เออชื่อจีนแรปจีนชื่ออะไร
อ่าริวริวโฉ
นี่ ริวโฉ
ตอนนั้น
ไวใช่ไหม
ตอนนั้นริวพัมซิงนายกำลังดังในยุคผมอ่ะ
อ๋อริวโฉ
เอางี้เองแรปจีน
ใช่ เกลียดสร้อยมากเลย
อ่ะเริ่มมาเยอะ
โย่ เอ้ย โย่เจ๊กน้องซา จีรุสวยจังบวยจะสักจริงของหกซอคุณจะยืนสปานนึกว่าจะเก่งปากทวงโซ่จิ๋วว่าเท่าอ่ะจิ๋วว่าเท่าอ่ะมันเสียโอ้สั่งให้เสียโซ่เท่าอ่ะจังว่าเสียหัวละตัวเสียละถอยอ่ะว่าสัก มากระลักส่งเสีย
เดี๋ยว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  มึงจะเอามันอยู่คนเดียวเลยเหรอเนี่ย
ผมจะจบแล้วนะ
แล้วมันฮะ
ผมจะจบแล้ว
ให้เขาว่าจีน
เออเองได้ไหม
อ่าจีน
เผื่อจะไป
เขาเคยอยู่ที่
ที่ไหน
อยู่นานมาสิบปี
ไปทำอะไร
เขาไปขายข้าวขาหมูที่นั่น
แม่ไม่ใช่ขาหมูอยู่นาน
อันนี้ตลกนะ
อ๋อผมให้พี่ได้มีรอย
จริงไหมเนี่ย
พี่โชว์พี่โชว์ดีกว่า
ยิ้ม อะไรฮะ
เพราะพี่ไปกับผมไงอยู่นานนะพี่โชว์เขาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เขาเป็นคนถ่อมตัว
เองใช่ไหมที่เองแรปแขกแรปอินเดีย ใช่เองใช่ไหม
เฮ้ยเอ็งรู้ได้ไงวะ
เออใช่
เฮ้ยไอ้แจ๊ค
ผมไม่เคยบอกกับใครมาเลยนะเนี่ย
มึงระวังตัวพี่ ไอ้นี่มันแรปแขกแรปอินเดียฉมังนั่นแหละ
นี่แรปจีน แรปแขกอินเดีย
ได้
แล้วแรปเขมร ของเรา
ใครเริ่มก่อนครับแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
อะไรวะปึ๊บ
เบอร์
ออกอะไร
อินเดียก่อนเลย
โจ
อินเดีย
เอ๊ เอ๊ อาจารย์ อาบาลกุยบาลกุยบาลกา อาบาลกุยบาลกุยบาลกา อะไรอีอะไรอีอะไรโอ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 อะไรอืออะไรอือ
ลุยแล้วก็แบบ
熊之小松这这个老大，我在老弟我是个你好大，我三你好妈个扫嘎，我在เฮียรับเฮียอะไรวะ
รับ รับพระ
นี่ขมัดหัวนี่กันพันกันใครงงคันกันคันคนในพลันกันมาพร้อมจะควงสไลมาเขาโรคสลามโมสลังเนวงไอ้ทองงงไอ้ขโมเข่งนโมแข่งง
เฮ้ เฮ้
อาบาลฮีบาลฮีบาลเฮบาลฮา เฮ้ อาชาเฮบาลเฮบาลฮา อาบาลฮีบาลฮี
แรงตะมวยกรมตึงสเต็งป๊อก
เดี๋ยวนะแค่นี้คอมเพลน ไอ้นี่คอมเพลน บอลรองกันซอยสมิงตรงเนี่ย
มันขับรถมาบ้านกูได้ไงเนี่ย
ผมว่าเสียงร้องก็ได้แล้วนะแต่ว่าการเต้นยังไม่ผ่านนะ
ท่าเต้นพวกเองนะมันดูธรรมดามากเลยโดยเฉพาะเองเต้นมันแบบดูแบบพื้นๆน่ะนะมันน่าจะมี step อะไรที่แบบวัยรุ่นเข้าถึง
เอางี้ต้องหาคนที่เต้นเก่งๆพวกเราไม่ถนัดหรอก
นอกจากพวกเราเต้นเก่งแล้วเนี่ยเหนือกว่าเราก็มีเออนุชาละคนเดียวอ่ะ
คนเดียวเองเหรอ
คนเดียวถ้าเอามาได้นะ
เองชอบจริงๆแล้วอ่ะเฮียติดต่อมาให้เป็นเบอร์หนึ่งของค่ายเราเลยตอนนี้ เออนุชา
จะบ้าพูดเป็นเล่น
อ่ะ เอเอมา
เฮ้ย
เอมา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
นี่ คุยกับน้องได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะหาว่าเฮียไม่ลงทุน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคุยกันก่อนดิ
นึกว่าให้มาแค่นี้
เอรู้จักหรือยัง
รู้จักยัง
ใครนี่ใครนี่โตอะไร
โอ้ โอ้ผมจำได้แล้วผมเคยเห็นเคยเห็น
พี่อะไร
นี่ครับ พี่โต้ง Twopee แรปเปอร์แรปเปอร์อย่าอย่า อันนี้โอ้นี่ผมจำได้เหมือนกัน
ใคร
เคยเจอ พี่ตั๊ก ทูพีท ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ใช่
มันเตรียมของมาเว้ย
เฮ้ยใส่เสื้ออะไรมาเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นเสื้อรัดรูปครับ
อ๋อนี่เสื้อรัดรูป
เสื้อรัดรูป
และกางเกง
กางเกงรัดเป้าครับ
ก็โถแค่นี้ก็มาคุยเสื้ออะไร
สีส้มไง
เอางี้อย่างงี้
จับอะไรครับพูดถูก
เดี๋ยวเฮียน่ะจะให้เขาเต้นให้ดูก่อนและพวกเองก็จำท่าพี่เขาไว้แล้วเขาไม่ได้มาคนเดียวเดี๋ยวมีแดนเซอร์ด้วย
ได้เลยเฮียได้เลย
แดนเซอร์มาเฮ้ยมา
เอายัง แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง
ดังปัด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 เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงเอวมันลั่น เสียงดัง จนเอวลั่นปัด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 
เมื่อกี้ดูหรือยังทีนี้พวกเองต้องเต้นตามเขา
ดูแล้วแต่ผมไม่ได้ดูนักร้องเลยนะ
ดูใคร
พวกผมดูน้องๆเขาอยู่
ฮะให้ดูศิลปินมึงเสือกดูแดนเซอร์
ขออีกรอบได้ไหมแต่ว่าขอเป็นแดนเซอร์ล้วนๆเลย
เฮ้ย บ้าหรือเปล่านี่มึงคิดอะไรเนี่ย
เออเต้นสุ่มสี่สุ่มห้าช่วงเด้งเดี๋ยวไปแปะหน้าตากล้องทำไง
มันไม่เปื่อยขนาดนั้นหรอกเฮ้ยดีมากเลยอะเฮีย
พวกเองต้องเต้นตามเขาด้วย
ได้อะได้เลย
ไปไปยืนคู่เลยเต้นเพลงเดิม
โอ้โอ้ วงสวิงครับ เอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียง ปัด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 เอวลันปัด
โต้งจะเต้นเมื่อไหร่อะโต้ง
ผมผมผมก็เลยปรึกษาแดนเซอร์ครับว่าว่าเออมันต้องยังไง
อ๋อไม่ถนัดเต้นกับเขางั้นหนูมา มาเต้นกับพี่เขาเนี่ยเออไปมาสอนพี่เขาหน่อยอ่ะสอนพี่เขา
โอเค
สามคน
เอวลันปัดลันปัดลันปัด เอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดัง
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทุกคนนี่ ให้มาเต้นมาได้ให้มาดู โอ้โหถึงมาถอดแว่นดูเลยอ่ะ
ผมว่าตัวนั้น
มันมันต้องศึกษาครับ
ตัวกลางตัวกลาง
สภาพเองไม่ได้แล้วมาดิมาดิมาอยู่ตรงกลางแล้วเต้นตามเขา
โต้งมานี่พี่โต้ง
เอวลันปัด
ให้พี่เขาสอนให้พี่เขาสอนก่อนล็อกเป้าเลย
อ้าว music เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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 เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดัง
พี่ครับไปเที่ยวเถอะพี่ พี่เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมบอกเลยการเต้น เออนุชาที่คุณเต้นเมื่อกี้ผมบอกเลยธรรมดามาก
ธรรมดามีคนเต้นดีกว่านี้
เอาแบบร้องและเต้นและเอวแบบเคยเห็นไหมป๊อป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 
นี่เหรอวะในค่ายเราอะ
ไอ้หนู ดูครับแดนเซอร์ไม่ต้องคนเดียวเพียวๆแล้วมองไปที่หน้าเมียจับไป เลย
เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันดัง
เสียงดัง ดังปัดปัดปัด
เป็นไงมีหมุนเด้าด้วย
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงเอวมันลั่น เสียงดัง โอ้แจ้งหวานเจี๊ยบ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ